โอ้โหย กินคนเดียวหมดเลยอ่ะ นั่นมันกีวีครึ่งลูกเลยนะ หืม หมดเลยนะนั่นน่ะ มันแพงนะ เปรี้ยวด้วยนะนั่นน่ะ เข้าใจไหม เอาเป็นของตัวเองไปเลยเนาะ กินคนเดียวเลยด้วยเนาะ พี่มาก็เอาไปหลบด้วยเนาะ โอ้ย